มาที่บูธของ Suzuki นะครับ
ครับผม
พาบอยมาเดินดูบูธ Suzuki เพราะว่า Suzuki นี่อย่างแรกเลยคือเรื่องของ Worry Free คนที่อยากใช้รถเนี่ยนะครับ ไม่ต้องกังวล 7 ปี
ครับ
7 ปี Suzuki ดูแลอะไรให้บ้าง ดูแล 1 ในเรื่องของการรับประกัน
อ่าการันตี
2 ในเรื่องของการเข้าศูนย์ซ่อมบำรุงดูแลรักษาไม่ต้องมีค่าใช้จ่าย อย่างที่ 3 เลยคือบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง 7 ปีหลังจากคุณซื้อรถ Suzuki ไป
ครับ
ไม่ต้องมีค่าใช้จ่าย 3 เรื่องนี้สบายหายห่วง คันแรกเนี่ยพามาดูตัวจิมมี่นี่ก่อน ต้องบอกว่าเป็น generation ล่าสุดเป็น generation ที่ 4 ของจิมมี่ที่เข้ามาตลาดประเทศไทย
ฮะ
แล้วก็ราคาเป็นเจ้าของได้ง่ายขึ้นนะครับ ราคาล้านบวกบวกต้องบอกว่าล้าน XXX คือเอาว่ามีตัวเลข 1 ล้านบาทอ่ะไม่
จะล้านต้นล้านปลายก็ลุ้น <laughs> เราลุ้นนะอ่าฮะ
เดี๋ยวไปว่ากันเอาเพราะว่ามันแล้วแต่ option แล้วแต่
ครับ
condition ที่เราใส่เพิ่มเติมเข้าไป แต่ว่าข้อดี character ของจิมมี่เนี่ยนะครับ character ของเขาคือเป็นรถขับเคลื่อน4ล้อกระทัดรัดใช้งานในเมืองได้
ครับ
แต่ว่ายังไม่หมดนะเดี๋ยวพาเดินไปดู
ครับ
นี่อย่างให้ดูอย่าง Celerio นี่เขาเอาไปปรับ เรียกเอาไป customize ให้มันเหมาะสมกับไลฟ์สไตล์ของตัวเองไงข้อดีของ Suzuki Celerio อ่ะถ้าถามพี่นะ
ครับ
พี่ว่ามันเป็นรถที่กระทัดรัด
อ่าฮะ
เน้นใช้งานคุ้มค่า
ครับ
ราคาค่าตัวประมาณ 319,000 บาท โดยประมาณคือ 300,000 ต้นๆอ่ะ
ครับผม
เป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลย ถ้าเป็นรุ่นที่ยอดนิยมของ Suzuki เนี่ย
ครับ
ต้องพูดถึงคันนี้เลย อันนี้คือเจ้าตัว Suzuki Swift Swift เนี่ยต้องถือว่าเป็น Sport Hatchback เห็นไซส์เล็กๆ อย่างเงี้ยแต่ห้องโดยสารกว้างขวางสะดวกสบาย อ่ะลองเข้าไปดู
นั่งสบายได้จริงใช่ไหมพี่บอมเพราะบางคนบอกว่าห่วงอย่างเดียวเรื่องแถวสองเนี่ยแหละ
ใช่เบาะแถวสอง ใช่
คือข้างหน้าเนี่ยคนขับกับด้านข้างเนี่ยไม่มีปัญหา
นี่เมื่อกี้ปรับเบาะข้างหน้ามาเห็นป่ะ
แต่ยังเหลือ
ขายังไม่ชนนะ แล้วก็ราคาของเจ้า Swift เนี่ย500,000 500,000 นิดๆ แล้วเลือกเอาเลย จะไปผ่อนชำระ เลือกเป็นผ่อน 99 เดือน
ครับ
99 เดือน
99 เดือนนี้เดี๋ยวปกติผมเห็นแค่84หรืออะไร99 เดือน
99 เดือน คือจะเอา 99 เดือน หรือจะเอาแบบ
หรือจะ
ไปหารเอาผ่อนชำระเดือนหนึ่งตกประมาณ 2,900 กว่าบาทอะไร คือเรียกว่า solution มีไว้ให้เลย
ครับ
จะเลือกแบบไหนยังไงก็แล้วแต่ แต่ไอตัว Worry Free นี่นะ มีไว้ทุกรุ่นอยู่แล้วนะครับ
โอลิปีนี้เพิ่งจะมีในปีนี้หรือเปล่าพี่บอม
ก็ต้องบอกว่าเป็นแคมเปญต้องบอกแคมเปญใหญ่ส่งท้ายปี
ส่งอ๋อ
เพราะฉะนั้นใครที่มาในงาน Motor Expo ครั้งนี้ หรือไปที่โชว์รูม Suzuki ใกล้ๆบ้าน มีแคมเปญนี้รออยู่
ครับผม
แต่ถ้าจะแนะนำบอยต้องนี่เลยครับ Ertiga แล้วเป็นรถยนต์แบบครอบครัว 3 แถว 7 ที่นั่ง
ไอตัวนี้เริ่มอยู่ในตระกูล SUV ได้ไหมพี่หรือว่ามัน
จริงๆ อันนี้เราต้องเรียกว่าเป็น MPV
เป็น MPV ขึ้นมาอีกเลย
เป็นไซส์ small MPV นี่ก็เหมาะเหมาะเหมือนกันครับอันนี้เมื่อกี้ที่เรา พาไปดู
ครับ
นะครับเราพาไปดูมาก็คือเจ้าตัว Celerio อันนี้คือตัว base ของเขาเลย
ครับ
เมื่อกี้ที่เอาไปแต่งไง
เอาเหรอจำหน้าตาไม่ได้ผมบอกเลยจำหน้าตาไม่ได้
อ่ะใช่ไหมใช่ไหม เอาเมื่อกี้ที่บอกว่ามีหมอนมีการ์ตูนที่เอาไปแต่งที่เอาไป
ใช่
custom
พอพี่บอมบอกผมนี่บอกเอ๊ะตัวไหน
อันเนี้ยก็คือเนี่ยถ้าเกิดว่าทรงพื้นฐานเราไปแบบนี้ก็ใช้งานได้ตามปกติเลย ส่วนจะอยากจะไปแต่งไปเติมไปเสริมเพิ่มยังไงก็ว่ากันไป
ครับผม
นะครับแล้วก็ สุดท้ายมาบูธ SUZUKI เนี่ยพลาดไม่ได้เลยคุณต้องเห็นรถที่มันไปประกอบอาชีพครับ Suzuki Carry ครับ Carry นี่ถือว่าเป็นต้นกำเนิด food truck ของประเทศไทยเลยใครก็เอาไปทำ food truck ขายแฮมเบอร์เกอร์ขายบะหมี่
เดี๋ยว
แล้ว
แบบนี้คือซื้อออกจากโรงงานให้เขา custom ให้เองหรือยังไงพี่บอม
คือใครที่สนใจนะ
อ่าฮะ
พี่แนะนำอย่างนี้ว่าราคาตัวรถเขา 300,000 กว่าบาทเนี่ยคุณเข้าไปที่โชว์รูมหรือว่ามาที่งานเนี่ยแล้วคุณติดต่อที่ปรึกษาทางการขายนะ
ครับ
แล้วบอยบอกเลยว่าอยากจะดูหน่อยว่าถ้าไปทำเป็นรถขายกาแฟ
อ่า
ต้องต่อเติมยังไงค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่อยากจะไปทำรถขายไอติมประมาณเท่าไหร่เขาก็จะมีซัพพลายเออร์ที่ถนัด
ครับ
ที่ทำแล้วแนะนำให้เราได้ แล้วมันก็จะเป็นต้องบอกว่าเป็น
อืม
pattern
ครับ
ซึ่งเวลารถมีปัญหาหรือว่าต้องซ่อมบำรุงรักษามันไม่ต้องไปงมไง
อ๋อถูกต้องฮะ
ถูกไหมคือมันมีไว้ให้เสร็จสรรพอยู่แล้วแล้วก็ตัวรถตัวเครื่องยนต์ระบบเกียร์อะไรทาง
ฮะ ครับ
SUZUKI เขาก็รับประกันให้เหมือนเดิม
บางคนไงซื้อรถธรรมดาไปเสร็จปั๊บไปทำอาร์ adapt มาพอมีปัญหาขึ้นมา หาอู่ไม่เจอหาช่างไม่เจอปัญหา
จับต้นชนปลายไม่ถูกแก้ปัญหาไม่จบ
ถูกต้องฮะ ครับผม
นะครับนั้นนี่ก็ต้องบอกว่าคนที่อยากจะประกอบอาชีพแนะนำให้มาดู Suzuki Carry นะ
ครับผม
ก็ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยพามาดูในบูธของ SUZUKI ในงาน Motor Expo ครั้งนี้ย้ำอีกครั้งนะครับต้องบอกว่ามีให้เลือกครบนะครับที่สำคัญเลยคือสิ่งที่ผมอยากจะบอกย้ำเลยก็คือว่า Worry Free 7 ปี
ครับ
ไม่เคยเจออ่ะคือขับรถเข้าศูนย์บริการก็ฟรีรับประกันก็7ปีนะครับบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน24
ครับ
ชั่วโมงอีก7ปีเพราะนั้นนี่เป็นดีลส่งท้ายปลายปีจากทาง SUZUKI ไปเลือกเอาสักคัน